สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการตีลังกาคิด รายการที่จะพาคุณคิดแบบตีลังกา ทาง Dome Channel โทรทัศน์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน ดิฉัน นกรัชนกอินประดิษฐ์ค่ะ เอาละค่ะ เราไปพบกับรายการของเราดีกว่าว่าจะสนุกเฮฮามีสาระขนาดไหนกับช่วงแรก ตีลังกาพาคุย
ตีลังกาพาคุย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการตีลังกาคิดกับผมเจเล่ในช่วงตีลังกาพาคุยนะครับซึ่งวันนี้ผมอยู่ที่สถาบันกวดวิชาอโพจี้นะครับผมตั้งอยู่ที่ข้างๆรั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตตรงถนนเชียงรากนะครับผมซึ่งวันนี้แขกสุดพิเศษของผมก็จะเป็นบัณฑิตที่จบไปจากรั้วธรรมศาสตร์ด้วยกันและเป็นอาจารย์ผู้สอนของสถาบันอโพจี้แห่งนี้ครับเรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณสง่าพลสว่างกันหรือพี่เฉียบแห่งอโพจี้นะครับสวัสดีครับพี่เฉียบครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับก่อนอื่นพี่เฉียบครับผมก็อยากจะถามถึงความเป็นมาของสถาบันกวดวิชาอโพจี้ที่แห่งนี้แล้วก็ ในตัวพี่เฉียบด้วยครับผม
อ๋อ ก็อโพจี้นี่จริงๆเปิดมา สิบห้า ปีแล้วครับ ปีนี้เป็น celebrate ครบ สิบห้า ปีพอดี แต่พี่มาสอนได้ประมาณ
ครับผม
เก้า ปีนะครับ เก้าถึงสิบ ปี แล้วก็อโพจี้นี่ก็จะสอน แต่ก่อนก็เป็นห้องเล็กๆนะครับ แถวนี้ ย่านหอทรงพิเชษแต่ก่อนก็ไม่ค่อยมีอะไรเจริญ
ครับผม
ครับ เป็นหอใกล้ๆหอข้างนอกใกล้ธรรมศาสตร์ ก็มีที่สอนพิเศษ มีก็เด็กก็มาเรียนเรื่อยๆ แล้วก็ขยายกิจการไปเรื่อยๆครับแล้วก็ตอนนั้นพี่ก็
ครับผม
เรียนหนังสืออยู่ก็มาเรียนพิเศษอย่างนี้แหละ เพราะว่าวิศวะมันเรียนยากต้องเรียนพิเศษนะครับ ก็มาติวเสริม เพราะว่าไม่งั้นตอนเย็นๆก็เราก็จะไปเที่ยวกับเพื่อนหรือไปนอนมันรู้สึกว่าไม่เกิดประโยชน์แล้วก็เลยมาเรียนพิเศษดีกว่า
ใช่
มาทำโจทย์ พอมาเรียนพิเศษ ทีนี้มันเป็น moment ของชีวิตเหมือนกันว่าเพลินวันนั้นพี่เขาไม่ว่าง แล้วเพื่อนในกลุ่มที่เรียนด้วยเนี่ยเขาไม่เข้าใจ
พี่พี่ในที่นี้คือเป็นพี่ที่เป็นอา
เรา ป้ายพี่ที่เป็นอาจารย์สอนเนี่ยเขาไม่ว่าง
ครับผม
แต่เขาติดธุระ นี่เพื่อนในกลุ่มก็ไม่เข้าใจ แล้วเพลินว่าจะสอบ
ครับผม
พี่ก็บอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวด้วยความรักเพื่อนก็เออเดี๋ยวสอนให้
ครับ
ก็สอนแล้วมันไม่มีห้องสอนไง แต่ก่อนมันไม่มีหอเยอะขนาดนี้มันหอน้อยๆ มานั่งรุมกันตามโต๊ะยุงกัดมันก็เหนื่อย ก็เลยมาขอห้องพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวผมสอนให้พี่ ก็สอนเพื่อน
สอนให้เพื่อน
อ่าสอนเพื่อนๆขึ้นกระดาน ซึ่งเราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
ๆครับผม
ทีนี้พี่เขาก็มาเห็นว่าเออพี่เขามาดูคุณภาพ ว่าเอ้ยสอนมันเป็นยังไงอะไรสอนผิดสอนถูกขนาดไหนพอเขาเห็นว่าเออสอนได้เขาเลยชัก ชวนมาเป็นหุ้นส่วนมาเป็นอาจารย์สอน
อ๋อ
ก็เลยมาเป็นอโพจีทุกวันนี้อย่างที่เห็น
อยากจะทราบว่าพี่เฉียบจบจากคณะอะไรครับผม
ครับ อ๋อพี่จบ เอส ไอ ที ครับรหัสสี่สิบสี่แก่แล้ว
ซึ่งก็เป็นประมาณสิบปีที่แล้ว
อ่า
ว่าได้
ได้ครับสิบปีสิบเอ็ดปีที่แล้วพอดีเลย
ปีนะก็อยากจะถามว่าเอ่อตอนการงานของพี่เนี่ยพี่ใช้หลักสูตรสอนยังไงหรือเปล่าเด็กถึงแบบ อยากสอนอะไรอย่างเงี้ยพี่สอนวิชาอะไรครับ
อ๋ออ่ะก็ตอบคำถามแรกก่อนนะก็คือพี่สอน ที่โพจี้สอนทุกทุกสาขาทุกวิชานะครับสอนเยอะมากแต่สำหรับพี่พี่รับหน้าที่สอน แคลคูลัสเป็นหลักแคลคูลัสแล้วก็พวก fluid พวกเกี่ยวกับ mechanic เป็นหลักนะครับ
คือเป็นไปในสายวิศวะ
ใช่ไปในสายวิศวะเป็นหลักนะ
ครับผม
แล้วก็หลักการสอนเนี่ยก็คืออย่างแรกก็คือเราก็ต้องดูเนื้อหาน้องแล้วก็พี่จะไม่ค่อยเน้นทฤษฎีอะไรมากเพราะรู้สึกว่าจริงๆแล้วพอโตขึ้นมาทฤษฎีไม่ได้ใช้ ประเทศไทยเรียนเยอะเกินไป
ครับผม
เราอ่านสรุปแล้วก็ดูว่าตรงไหนเป็นใจความสำคัญ สอนให้เป็น step ว่า อย่างเงี้ยเราควร step ทำยังไงทำยังไงทำยังไง
ครับ
แล้วก็อธิบายให้น้องฟังแล้วก็เน้นโจทย์ให้เขารู้เรื่อง
อืม
แล้วที่สำคัญก็คือใส่ความเอาใจใส่เข้าไปด้วย นะครับก็คือต้องยังไงก็แล้วแต่ต้องสอนให้เขาให้รู้เรื่องให้มากที่สุด
คือ เท่าที่ผมสังเกตคือเด็กๆจะสนิทค่อนข้างจะสนิทกับพี่เพราะว่าด้วยความที่เป็นวัยรุ่นด้วยกันหรือเปล่า
อ่า โอ้ก็ไม่ใช่เชิงวัยรุ่นหรอกก็คือ เรียกว่าวัยรุ่นไหมพี่ก็แก่แล้วแต่คือเนื่องจากพอเราเราสอนเราเราวางบทบาทในความที่ไม่ใช่เป็นอาจารย์กับลูกศิษย์เสมอไปเราวางความสัมพันธ์เป็นพี่เป็นน้องบางคนน้องก็มีปัญหาเรื่องเรียนหรือมีปัญหาเรื่องที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามาปรึกษากันมาแชร์กัน
ครับผม
คือพี่จะบอกน้องว่าจริงๆอโพจีก็คือบ้านที่สองเพราะอย่างเราเราเรียนอยู่รังสิตเนี่ยบางครั้งมันเราไม่ได้กลับบ้านเป็นอาทิตย์
ครับ
ถ้าว่างก็มานั่งดูทีวีหรือมีปัญหามานั่งคุยมาปรึกษาพี่เป็นผู้ใหญ่กว่าเขามีอะไรสอนก็จะสอนได้มีอะไรเตือนก็จะเตือนได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะใช้ประสบการณ์ที่เราเรียนรู้จากธรรมศาสตร์รังสิตเรียนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเอาไปสอนน้องเขาก็จะคิดว่าเราเป็นพี่น้องกันมากกว่าก็เลยสนิทกัน
เอาละครับงั้นถ้าพูดถึงต่อมาคือในตอนที่พี่เป็นนักเรียนเนี่ยพี่ผมอยากจะทราบถึงการเปลี่ยนแปลงของรั้วธรรมศาสตร์ด้วยกันแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงของไลฟ์สไตล์ครับ
มากขึ้น อ่า โอ้ เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย เยอะเลยก็สิบปีที่แล้วเนี่ยนะก็ อย่างแรกคือหอข้างนอกมีอยู่แค่สามหอมีทรงวิเชษอินเตอร์พาร์คแล้วก็ทวินทาวน์
ครับผมคือตอนนั้นพวกหอใหม่
นะครับ หอใหม่มีมีรู้สึกจะมี วี เค พี อีกหอหนึ่งเก่าๆ
ๆอืมอืมพวกหอคลาสสิกทั้ง
วี เคพี อยู่ตรงนู้นนะครับเพราะฉะนั้นเด็กเด็ก นักศึกษามหาลัยธรรมศาสตร์จะอยู่หอเอเชียนเกมหอเอเชียนเกมนี่ชั้นหนึ่งเลย
คือเป็นหอในที่สุดยอดแล้ว
อยู่หอเอเชียนเกมเท่มากเท่สุดๆอยู่หอเอเชียนเกมแล้วก็บรรยากาศหอเอเชียนเกมจะสวยงามมาก
สุด
ตกอ่าตกกลางคืนเนี่ยจะมี อ่าทำกิจกรรมเล่นกีตาร์สามสิบสี่สิบวงเยอะมากเลย
ๆคือ
จะร้องเพลง
ตามบ่อน้ำ
อ่าสมมุติว่าโซน ซี เนี่ยใครจะไปโซน ซี เนี่ย ที่ประชุม ทีเด็ดเลยก็คือตรงเซเว่นโซน C C สอง C อะไรไม่รู้พี่จำไม่ได้
อ่า ซีสาม
ก็จะอ่า C สาม
ซีสาม
ก็จะมีคนมาเล่นกีตาร์อ่าใช้เท่ๆหน่อยก็เล่นกีตาร์มีการปั่นจักรยานแต่ก่อนเราจะขับรถกันน้อยมากส่วนใหญ่จะเดินทางโดยการปั่นจักรยาน
ใช่ครับ
กลางคืนจะมีแก๊งจักรยานขับไปขับมาแล้วก็มีเล่นกีตาร์เยอะแซวอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีพวกสถาปัตย์สถาปัตย์ตรงเซเว่นเนี่ยมันจะมีอ่าเขาเรียกสนามหญ้าไว้
อืม ครับผม
มันจะเหมือนแบบเป็นสิ่งที่โชว์พวกสถาปัตย์เขาบ้าๆบอๆอะไรเงี้ยเขาจะโชว์อะไรเขาก็ลงมาตรงสนามหญ้า เออแล้วก็
กิจกรรมสักสักสักอันหนึ่งที่พี่คิดว่าแบบเด็ดมากเมื่อสิบปีที่แล้วคือฮิตสุด
โอ้โห ส่วนส่วนใหญ่ก็ ฮิตสุดๆเลยเหรอ
ๆฮิตสุดๆเลยครับ
แซวหญิงนี่ฮิตสุดเนี่ย
คือคือเรานั่งปุ๊บเขาผ่าน
คือตรงนั้นบอกว่ามันเหมือนเป็น center point เป็นความเจริญเดียวแล้วอ่ะ คือไม่ว่าคุณจะอยู่หอนอกหอในคุณต้องขับรถเข้าไปเพื่อไปอยู่ตรงนั้น
อืมไป hang out กัน
peak peak ไม่ไม่ได้กินไม่อะไรนะ
แล้วก็ไม่ hang out คือนั่งกันชิว
อ่าโอเค ก็ตรงนั้นเนี่ย peak สุดนี่ประมาณห้าทุ่มครึ่งเพราะหอปิดเที่ยงคืน
ๆครับ ครับผม
เซเว่นนี่จะแตกเลยคนจะลงมาผู้หญิงสวยๆหรือผู้ชายหล่อๆทะลักเดือดลงมากันหมด
นะ
เรามาดูตรงนั้นใครอยาก ขอเบอร์ผู้หญิงอยากอะไรเงี้ยก็ อาศัยช่วงตรงนั้นแทน
โอ้คือก็เป็นก็เป็น
อ่าก็สนุก ครับ
สถานที่บันเทิงในยุคนั้น
อ่าก็บันเทิงก็อ่าใช่ก็เราก็อย่างวิศวะก็จะชอบแซวผู้หญิงอย่างสมมุติว่าคณะ เจ ซี อย่างเงี้ยหรือคณะบัญชีชอบซ้อมลีด อ่าลีดตรงอ่าเขาเรียก interzone
ครับผม
มันจะมีไอ้ขั้นบันไดเขาชอบซ้อมกับบันไดเปล่า
ใช่ครับ ครับผม
ใช่ไหมแบบขอเสียงเชียร์หน่อยค่ะอะไรเงี้ยเราก็เอ๊ะทำไมเขาต้องซ้อมบันไดเปล่า
ครับผม
เออไม่ตื่นเต้นเลยเราก็เกณฑ์เพื่อนๆไปสิบยี่สิบคนนั่งเต็มไปหมดเลย
คือเป็นสแตนย่อมๆมานี่เอง
อ่าพอเขาวิ่งมาขอเสียงเชียร์หน่อยค่ะเราก็ตบมือ ซ้อมเจ๋งครับเจ๋งครับอะไรเงี้ยพอเขายืดตรงๆเราก็เดินไปตรวจแถวแต่พอแต่ก่อนแบบ
อืม ทั้งที่ไม่เกี่ยวกันเลย
ไม่เกี่ยวครับพวก พวกแบบบัญชี เจ ซี เขาก็กลัว เอส ไอ เขาด้วยความเถื่อนของความเป็นวิศวะอะไรเงี้ยผู้ชายมันเยอะไง
ครับ
เราก็เดินตรวจแถวอะไรเงี้ยเจ๋งอะสวยครับสวยแช่วับหน่อยอะไรเงี้ย
แล้ว
เออ
การเปลี่ยนแปลงเนี่ยพี่คิดว่ามันเป็นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีหรือว่าไปทางที่
การเปลี่ยนแปลงก็ โอ้โหมัน มันก็
ลบมากกว่า
อย่าพูดว่าดีหรือลบเลย มันเป็นไปตาม moment ของของสังคมมากกว่า
ครับผม
แต่ก่อนนี่ ปั่นจักรยานมีกิจกรรมเราสัมพันธ์กันมากขึ้นแต่เนื่องจากพอ ผ่านมาแล้วสิบกว่าปีเนี่ยมันมีวัตถุนิยมเข้ามาเยอะ ใช่ไหมครับรถเข้ามานะครับหอนอกเกิดขึ้นเยอะมันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างนักศึกษามัน หลุดออกไป นะครับมันไม่ได้อยู่การที่มันอยู่หอหอเดียวกันเนี่ยมันได้ทำงานด้วยกันได้เล่นกีตาร์ด้วยกันมันก็เลยรู้จักเพื่อนกันมากขึ้น
ครับ
รู้จักว่า ธรรมศาสตร์เป็นยังไงสัมพันธ์กันมากขึ้นแต่พอเราต้องกระจายกันอยู่อยู่หลายๆหอเงี้ยก็กลายเป็นกิจกรรมก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับผม
ใช่ไหมครับพอมีรถยนต์มากขึ้น คนอยู่หอน้อยลงใช่ไหมครับแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง
อืม
มีการใช้ของที่ฟุ่มเฟือยขึ้น มีการมองเอ่อ เขาเรียกอะไรมองบทบาทของแต่ละหอเช่นหอชั้นแพงหอชั้นหรูความหรูหรามันเข้ามาเยอะขึ้นแต่ถามว่าจิตวิญญาณความเป็นธรรมศาสตร์ยังพอมีอยู่ไหมก็ยังมีอยู่ยังมีกลุ่มคนที่
คือกลายเป็น
ยังมีอยู่แต่ก่อนเนี่ยมันมีที่หนึ่งพี่ขอพูดยาวนิดหนึ่งเขาเรียกว่าสภากาแฟ สภากาแฟเนี่ยจะอยู่ตรงประมาณยิม
ตั้งอยู่ที่ไหนครับตั้งอยู่ที่ไหน
อ่า น่าจะอยู่ประมาณ C ตรงกลมๆอ่ะพี่จำไม่ได้ละ C แปด C หก สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเนี่ยประมาณนี้
คือเป็นร้านเป็นร้านกาแฟย่อม
เป็นร้านกาแฟใช่เป็นร้านร้านกาแฟเขาเรียกสภากาแฟก็คือว่าเราจะมาคุยเรื่องทุกๆสิ่งทุกอย่างธรรมศาสตร์กัน
คือในในที่นี้คือ ทุกๆสิ่งทุกอย่างนี้คือ
ใช่ก็คือคนที่มีแนวคิดเกี่ยวกับหลักการความคิด